OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า ห้า ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง สอง ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะ Harry Kane ร้อยสาม ตัวล่าสุด ร้อยสาม จริงนะร้อยสาม จริง ลงทีมนะฮะ แล้วต้องใส่โค้ด boost นะ ใครก็ได้ โค้ด boost ใครก็ได้ขึ้นร้อยสามเหมือนกันนะโค้ด boost ใครก็ได้ขึ้นร้อยสามโอเค ถ้าเอามาเทียบเนี่ยมันมันเติมไม่ได้นะ มันเติมไม่ได้ มันเติมโค้ด boost ไม่ได้ ฉะนั้นก็อยู่ร้อยสองถ้าเทียบอะนะ นะครับผม โอเค หรือเทียบในแอปดีนะ ถ้าเทียบในเว็บเนี่ย มันได้ปะวะ ดูก่อน ถ้าเทียบในเว็บเออในเว็บในเว็บได้ในเว็บได้ แต่ในเว็บเดี๋ยวนะ ในเว็บได้ใช่ไหม อาจจะต้องย้ายว่ะ อาจจะต้องย้ายไปในเว็บว่ะ ในเว็บใส่โค้ด boost ได้นะ ในเว็บใส่โค้ด boost ได้ โอเค ลงทีม โค้ด boost ไม่แต่ stat มันไม่ตรงว่ะ stat มันไม่ตรงอ่ะ ได้แค่หนึ่งร้อยเออ stat ตรงแต่โอ overall ไม่ขึ้นนะ stat ตรงแต่ overall ไม่ขึ้น ก็แปลกๆเหมือนกัน ก็แปลกๆเหมือนกันนะ เอาในนี้แหละนะครับผม โอเค Harry Kane นะ ตัวก่อนหน้านี้ที่เป็นที่เป็นร้อยสองเวอร์ชันไหน อยากรู้อยากรู้ เวอร์ชันไหนวะที่เป็นร้อยสอง booster ตัวนี้ไม่มี boost น่าจะไม่ถึง ต้องเป็นตัวที่มี boost อู้ตัวนี้ไง แต่คนละสไตล์ว่ะ ตัวนี้เป็น Fox in the Box ตัวล่าสุดจะเป็น Deep Target Man มาจากไหนนะนะร้อยสองมา อือหือคนละสไตล์ แต่ overall สูงทั้งคู่นะนะ ตัวล่าสุดจะได้เกมรุกได้ครองบอลที่ดีกว่านะ ตัวร้อยสองจะได้จ่ายบอลที่ดีกว่าเยอะนะครับผม อืมร้อยสองจะได้ความโค้ง ได้พลังการยิงตัวล่าสุดตัวล่าสุดจะได้speed ต้นได้balance ได้ stamina ดีคนละแบบ แต่ตัวล่าสุดมีมี boost เสริม ไม่มี boost เสริมดิ มีมีโค้ด boost มันก็มีทั้งคู่นี่หว่า มันก็มีทั้งคู่นะครับผม โอเค แสดงว่าจบแค่นี้ ก็ได้อย่างเสียอย่าง แล้วก็คนละสไตล์นะครับผม ล่าสุดจะได้เกมรุกกับ ball control ตัวเก่าจะได้จ่ายบอลนะแล้วก็พลังการยิงนะครับผม โอเค สูสี สูสีเลยนะครับผม แต่คนละสไตล์กันนั่นเองนะฮะ โอเค ฉะนั้นเรามาเทียบสไตล์เดียวกันดีกว่า สไตล์เดียวกันก็จะเป็น deep ตัวนี้ deep ตัวนี้ deep เก้าเก้าเหรอ เก้าเก้าโอ้โหล่าสุดดีกว่าดี ล่าสุดดีกว่าดี Fox in the Box Goal Poacher Deep นะฮะ เก้าแปดเหรอ เฮ้ยล่าสุดดีกว่าดิ นะฮะ Deep โอ้โห Showtime เหรอ Showtime ไม่น่าไหวมั้ง เก้าเก้า แล้วก็ได้เกมรุกที่เหลือแพ้หมดเลยว่ะ โอ้โห เอาว่ะล่าสุด ดีสุดในสไตล์นี้แล้วมั้ง เก้าแปดไม่น่าสู้ไหว เนี่ยส่วนใหญ่เป็นเก้าแปดหมดเลย หนึ่งร้อยมีเวอร์ชันนี้หนึ่งร้อยโอเค ตัวร้อยเนี่ยหาช่องดีกว่า จบสกอร์ดีกว่า ความโค้งดีกว่า นะครับผม แล้วก็ balance ดีกว่า แต่ตัวล่าสุดเนี่ยจะได้ครองบอลที่ดีกว่าเยอะ นะจ่ายบอลที่ดีกว่า ลูกโหม่งดีกว่า พลังการยิง speed แข็งแกร่ง กระโดด stamina ดีกว่า โอเค เอาง่ายๆถ้าจบสกอร์เนี่ยกับหาช่องเนี่ยตัวเก่า ตัวเก่าดีกว่า แต่ถ้าความหลากหลายเนี่ยตัวล่าสุดค่อนข้างหลากหลายแบบแบบเยอะมาก ค่อนข้างที่จะเล่นง่ายกว่านะผมว่านะโอเคตัวล่าสุดนะครับผม สไตล์ Deep ตัวนี้เหรอ ตัวนี้เคยมาให้เปิดปะเหมือนจะไม่เคยนะ ตัวเนี้ยไอตัวร้อยเนี่ยไม่คุ้นไม่คุ้น เก้าแปดเก้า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 โอเค นะครับผมโอเค ถ้าเป็นสไตล์ Deep เนี่ย ตัวล่าสุดคือเป็นเวอร์ชันที่ดีสุดแล้วนะครับผม แต่ถ้าจะเทียบกับ Fox in the Box เหรอ มันก็เทียบยากนะ มันก็วิ่ง ถามว่าวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งต่างกันเยอะไหม ก็ไม่ได้ต่างกันมากนะ แต่ตัว Fox in the Box เนี่ยมันจะมันจะค่อนข้างวิ่งในกรอบเขตโทษได้ค่อนข้างเยอะนะ ปั่นป่วนนะนะ แต่ Deep เนี่ย พักบอลจากข้างรอ รอเพื่อนจะมายิงอะไรเงี้ยนะครับผม อืม ก็คิดเทียบตามสไตล์แหละถูกแล้วนะ โอเค ตัวล่าสุดก็จะเป็น Deep ก็ดีสุดแล้วผมว่า ถ้าเป็น Deep นะ Goal Poacher Fox in the Box ก็อีกสไตล์หนึ่งก็ขอไม่เทียบแล้วกัน เอาแค่สไตล์นี้ก่อนก็พอนะฮะโอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับ Harry Kane ร้อยสามนะตัวที่สองจะเป็น Fox in the Box นะคือเวอร์ชันนี้ ที่เป็นร้อยสองนะถามว่าดีไหมก็ดี ก็ดีได้อย่างเสียอย่างนะแต่ก็อย่างว่าแหละสไตล์นะครับผม สไตล์สไตล์ต่างกันนะสไตล์กันต่างกันวิ่งไม่เหมือนกันนะครับผม อืม โอเค โอเค ถามว่าต่างกันมากไหม ผมว่า Deep กับ Fox in the Box เนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่ ไม่ค่อย ไม่ค่อย ไม่ค่อยต่างนะครับผม ไม่ค่อยต่าง อาจจะคล้ายๆกันแหละ ผมว่านะ นะ คล้ายๆกัน นะ คล้ายๆกัน โอเค ก็ประมาณนี้ละกันสำหรับเทียบค่าพลัง อ่า Harry Kane นะครับผม Harry Kane ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะฮะ คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย let's go.